ต่อกรณีผู้ค้าชาวตลาดเกษตรร้องต่อจังหวัดภูเก็ตและเทศบาลนครภูเก็ตให้สั่งการห้างสรรพสินค้าโกโฮลเซลภูเก็ตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลดเวลาจากการเปิดห้างเวลา หกนาฬิกาเป็น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อให้ผู้ค้าได้มีเวลาขายอาหาร สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพราะหากเปิดขายเวลาเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถที่จะแข่งขันกับห้างใหญ่ได้อย่างแน่นอนคำถามมีว่าผู้รับผิดชอบในการบริหารราชการทั้งส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นที่ต้องปฏิบัติภารกิจให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนได้คิดอ่านและปฏิบัติเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนนี้อย่างไร เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการให้การช่วยเหลือผู้ค้าในกรณีนี้โดยมีตัวแทนจากโกโฮลเซลและตัวแทนจากพ่อค้าแม่ค้าตลาดเกษตรเข้าร่วมจากนั้นนายนรศักดิ์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการประชุมในวันนี้ไม่สามารถที่จะสั่งการหรือตกลงกันได้เพราะการเปิดปิดห้างนั้นไม่มีกฎหมายควบคุมเวลาไม่ทราบว่าก่อนด่วนสรุปดังกล่าวนายนรศักดิ์ได้ตรวจสอบและตีความกฎหมายกฎและเทศบัญญัติโดยรอบคอบและตีความอย่างถี่ถ้วนแล้วหรือไม่นายนรศักดิ์จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเนติบัณฑิตไทยนิติศาสตร์มหาบัณฑิตเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก่อนโอนมาดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะนักกฎหมายจึงควรทราบดีว่าปัญหาข้อกฎหมายล้วนเป็นเรื่องได้เสียในผลประโยชน์ไม่ของฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งไม่ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นนายทุนเพียงหยิบมือเดียวหรือชนชั้นผู้ยากไร้จำนวนมากข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องและต้องหยิบยกขึ้นมาพิจารณาตีความให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายคือคำว่าตลาดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเทศบัญญัติเทศบาลนครภูเก็ตเรื่องการควบคุมตลาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นิยามคำว่าตลาดหมายถึงสถานที่ซึ่งปกติจัดไว้ให้ผู้ค้าใช้เป็นที่ชุมนุมเพื่อจำหน่ายสินค้าประเภทเนื้อเนื้อสัตว์ผักผลไม้หรืออาหารอันมีสภาพเป็นของสดประกอบหรือปรุงแล้วหรือของเสียง่ายทั้งนี้ไม่ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นด้วยหรือไม่ก็ตามข้อเท็จจริงจากการสำรวจของตัวแทนผู้ขายในตลาดเกษตรและทีมคนหนุ่มนครภูเก็ตพบว่านอกจากห้างโกโฮลเซลชูธงการจำหน่ายอาหารสดและวัตถุดิบเพื่อการบริโภคและอุปโภคเป็นหลักเองแล้วยังมีผู้ค้ารายอื่นจำนวนไม่น้อยกว่าสิบรายร่วมในการจำหน่ายอาหารในพื้นที่อาคารดังกล่าวด้วย กรณีนี้จึงต้องตีความก่อนว่าการมีผู้ค้ารายอื่นร่วมในการจำหน่ายอาหารถือเป็นการชุมนุมดังที่กฎหมายและเทศบัญญัติให้ไว้ในนิยามคำว่าตลาดใช่หรือไม่หากใช่ก็ถือว่าห้างการประกอบกิจการตลาดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สี่ และเทศบัญญัติเทศบาลนครภูเก็ตเรื่องการควบคุมตลาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สี่ ซึ่งห้างโกโฮลเซลจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายดังกล่าวคือ หนึ่ง ตามมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยสามสิบห้า และข้อ สามสิบเอ็ด แห่งเทศบัญญัติเทศบาลนครภูเก็ต เรื่องการควบคุมตลาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดจัดตั้งตลาดเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นหมายความว่า นายกเทศมนตรีสำหรับในเขตเทศบาล สอง การดำเนินกิจการตลาดข้างต้นมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดว่าเพื่อประโยชน์ในการกำกับดูแลตลาด ให้ราชการส่วนท้องถิ่นอันหมายถึงเทศบาลมีอำนาจออกข้อบัญญัติท้องถิ่นดังต่อไปนี้ วงเล็บ สาม กำหนดเวลาเปิดและปิดตลาด สาม กฎกระทรวงว่าด้วยสุขลักษณะของตลาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สิบแปด และข้อ ยี่สิบสอง ของเทศบัญญัติเทศบาลนครภูเก็ต เรื่องการควบคุมตลาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดว่าการเปิดและปิดตลาดต้องเป็นไปตามเวลาที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น คือนายกเทศมนตรี กำหนด สี่ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ตในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น จึงอาศัยอำนาจตามกฎหมายกฎกระทรวง และเทศบัญญัติเทศบาลนครภูเก็ตข้างต้น เรียกให้ห้างโกโฮลเซลมาขอใบอนุญาตดำเนินกิจการตลาด และกำหนดเวลาเปิดปิดการทำการของห้างโกโฮลเซล ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการตลาดได้ฝ่ายเดียว โดยมิต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้บริหารห้าง ห้า มาตรา หกสิบหก แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไม่เปิดช่องให้ห้างอุทธรณ์เวลาเปิดปิดตลาดตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนายกเทศมนตรี แต่อย่างใด หก หากนายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ต ไม่ดำเนินการดังกล่าวข้างต้น พระราชบัญญัติการสาธารณสุข มาตรา สิบเอ็ด กำหนดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ในฐานะผู้มีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติราชการของราชการส่วนท้องถิ่น หรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สามารถสั่งให้นายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ต ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ให้เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมาย หรือหากไม่อาจตีความได้ว่าการที่ผู้ค้าจำนวน สิบ รายที่ร่วมขายอาหารด้วยถือเป็นการชุมนุมเพื่อประกอบการตลาดก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการค้าอาหารสดต้องมีการสะสมอาหาร ซึ่งตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สี่ กำหนดว่าสถานที่สะสมอาหาร หมายความว่าอาคารสถานที่หรือบริเวณใดๆ ที่มิใช่ที่หรือทางสาธารณะ ที่จัดไว้สำหรับเก็บอาหารอันมีสภาพเป็นของสดหรือของแห้ง หรืออาหารในรูปลักษณะอื่นใด ซึ่งผู้ซื้อต้องนำไปทำประกอบหรือปรุงเพื่อบริโภคในภายหลัง และอาคารของห้าง มีเนื้อที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ตารางเมตร จึงเข้าข่ายมาตรา สามสิบแปด ที่ว่าผู้ใดจะจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหารในอาคารหรือพื้นที่ใด ซึ่งมีพื้นที่เกิน สองร้อย ตารางเมตร และมิใช่เป็นการขายของในตลาด ต้องได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา ห้าสิบหก นอกจากนี้ตามมาตรา สี่สิบ ยังกำหนดว่าเพื่อประโยชน์ในการควบคุม หรือกำกับดูแลสถานที่สะสมอาหารที่ได้รับใบอนุญาต ให้ราชการส่วนท้องถิ่นเทศบาล มีอำนาจออกข้อบัญญัติท้องถิ่นตาม สี่ กำหนดเวลาจำหน่ายอาหารได้ด้วย หากเทศบาลนครภูเก็ตไม่ใช้อำนาจออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดเวลาจำหน่ายอาหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตสามารถสั่งให้นายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ตดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ให้เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายตามที่กล่าวแล้วในข้อ หก ข้างต้น ดังนั้นการด่วนสรุปของนายนรศักดิ์ว่าไม่มีกฎหมายควบคุมการเปิดปิดห้างโกโฮลเซลจึงน่าจะคลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย แต่การจะจับให้มั่นคันให้ตายว่านายนรศักดิ์โกหกหรือไม่ก็ต้องพิจารณาเจตนาในใจของผู้พูดที่รู้อยู่แล้วว่าคำกล่าวนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแต่จงใจกล่าวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการหลอกลวงหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่นายนรศักดิ์จะต้องชี้แจงส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและทักษะในการชี้แจงของนายนรศักดิ์เอง กรณีผู้ค้าชาวตลาดเกษตรกับห้างโกโฮลเซลภูเก็ตนี้ทำให้อดคิดถึงบางบทบางตอนในบทกวีที่ชื่อชั้นใดเขียนกฎหมายก็แน่ไซเพื่อชั้นนั้นโดยนายพูดที่ว่า ตราชูคู่กฎหมายตราขึ้นไว้เพื่อสุขสันต์สังคมมิป่วนปั่นเพราะกฎข้อบังคับจุน แต่นี้เพื่อใครหรือมวลชนหรือเพื่อนายทุน ยิ่งตรองยิ่งหัวหมุนจนสุดยากจะกล่าวขานและเพ่งดูตราชูนี้จนตาหยีทั้งบอดใส ยิ่งเพ่งยิ่งมองไปก็ยิ่งเอียงเข้านายทุน นี่หรือคือตราชูที่เชิดชูคู่ทำดุล ที่แท้แซ่นายทุนหวดกระหน่ำหลังมวลชน